สวัสดีจ้า มาพ้ออีหล่าแนนนี่อีกแล้ว มื้อนี้พาแวะตลาดนัดอยู่แถวบ้าน เป็นตลาดนัดที่มีชาวบ้านมาขายของกัน มื้อนี้อีหล่าได้ซื้อเครปญี่ปุ่น ทุกคนฮู้บ่ ว่าเครปที่เฮากินซุมื้อนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิหยังคะ คำตอบคือ ประเทศฝรั่งเศสจ้า เป็นขนมหวานที่คล้ายแพนเค้ก มีแป้งกรอบบาง ซุมื้อนี้มีการเพิ่มท็อปปิ้งเยอะแยะเลย มีทั้งไส้เค็ม ไส้หวาน มื้อนี้อีหล่าสั่งหน้าช็อกโกแลต ไส้ซุบซิบ ราดด้วยนมข้น อร่อยมากๆ จ้า